เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls เช่นเคย วันนี้ผมจะมารีวิวอุลคิโอร่าสีเขียวตัวกลางนี่นะฮะ ร่างปลดปล่อยขั้นที่1 ส่วน 2 ตัวที่ห้อยตามมาอันนี้ไม่ต้องสนใจนะ เพราะว่าผมกำลัง จะทำเวลตันเก็บไว้ในคลังสะสมแบบ figure ไปเลยประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าอุลคิโอร่าตัวนี้มีดีอย่างไร อุลคิโอร่าสีเขียวฮะ สังกัดอรันคาเอสปาดาผู้สังหารยมทูต มีเลือดอยู่ 1,134 ค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็มี SP 815 ที่อยู่ในระดับพอใช้นะ พอใช้ได้ เยอะอยู่ เยอะกว่าตัวเก่า แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าตัวใหม่ๆเดี๋ยวนี้มัน 850 40 อะไรประมาณนี้ ไม้ตายติดอ่อนแรงฮะ แล้วก็ริงความเสียหายถ้าโจมตีแรง 20% ลิงดีอยู่นะ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตนะครับ เขาเป็นตัวสังเวียนฮะ ในเลเวล 1 2 5 และ 10 นะ เพิ่มค่า status ทั้งหมดบวก 10จำนวนการใช้ถ้าไม่ตายบวก 1 เพิ่มระยะหลบฉุกเฉิน แล้วก็ฮิต ถ้าโจมตีแรงบวก 1ถ้าบวก 10 จะแรงสำหรับอุนตัวนี้นะ ability ของเขานะ ทุกการโจมตี ติดพิษ เอ้ย อ่อนแรงดิ อ่อนแรงนะฮะ แล้วก็เป็นตัวตีใกล้ skill passive นะฮะหลบหลีกความเสียหายจากยมทูต 50% ตีโดนมั่งไม่โดนมั่งนะฮะ จำนวนหลบฉุกเฉินบวก 2 แล้วก็พุ่งได้ไกลครับ เพราะว่ามีระยะหลบฉุกเฉิน มีโอกาสทำให้ติดสถานะอ่อนแรงทุกๆ 5 วินาที ติดเองนะฮะ ศัตรูจะติดอ่อนแรงจากเราทุกๆ 5 วินาทีฮะ ติดเองโดยที่เรายืนเฉยๆเนี่ย เดินวนเวียนเขาก็ติดแล้วนะฮะ เพิ่มความเสียหาย ability นะ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 20% แรง 60% ไม้ตาย 40% ลด cool time ถ้าโจมตีแรง 12% เพิ่มขอบเขตถ้าโจมตีแรง 20% ถ้า 3 skill 3 ตีกว้างฮะ เพิ่มฮิตโจมตีแรงบวก 1 เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 5 วินาที super armor Super Armor ทะลวง barrier ศัตรู ดีนะฮะ มี super armor คือไม่ล้มไม่ชะงักไม่หยุดเลยโดนตีนี่คือไปต่อแบบชิวๆแต่ว่า damage ลดนะ แล้วก็ทะลวง barrier อันนี้ถือว่าดีฮะ ทะลวง barrier ใส่ SP น่าไปเล่น PVP อยู่นะ เป็นสาย SP สังหารยมทูต มี super armor มีทะลวง barrier แต่ว่าสู้ตัวใหม่ๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้อะเพราะว่าตัวใหม่ๆเดี๋ยวนี้มันแบบไร้เทียมทานชั่วขณะ
無駄だと言っているんだ。
แม้อิจิโกะที่ปลดปล่อยดาบ กลายเป็นฮอลโลก็ยังพ่ายแพ้อย่างง่ายดายความต่างชั้นของพลังนั้นราวฟ้ากลับเหวทำเอาอิจิโกะแทบท้อโคตรขยี้รูป art โคตรขยี้พระเอกอะ <laughs> รูป art ไม่ขยี้นะแต่ว่าไอ้ถ้อยคำเนี่ยขยี้มาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูการเล่นของเขาเลยครับ เราจะไปดู ability ที่บอกว่ามีโอกาสติดอ่อนแรงทุกๆ5วินาทีนะฮะ เห็นไหมครับ แค่วิ่งผ่านนะ ศัตรูติดอ่อนแรงแล้ว ติดเองเลย ดูการโจมตีปกติหน่อยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เร็วนะเนี่ย เร็วอยู่ในระดับที่เร็วอยู่นะ แต่ว่าเขาไม่ใช่สายโจมตีปกติ เขาเป็นสาย SP
バカ。
skill 1ปาหอกไปด้านหน้า
動揺。
บีบศัตรูนิดหน่อย skill 2เหมือนจะวนๆนิดหน่อย แล้วก็พุ่งไปในระยะไกลนะฮะสำหรับการปาหอกของเขา skill 3ยิงไปด้านหน้าฮะ ไม่มั่นใจว่า damage มันโดนข้างหลังหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูกันอีกทีฮะ
まだ俺を倒せると思っているのか。
ไม่ตาย เหมือนจะเป็นฉากที่สู้กับอิจิโกะในฮูเอคอมมานโดนะ
残念。
ที่ว่าจับอิจิโกะ ไอ ถูกับเสาอะ <laughs> พระเอกหงอยไปเลยฮะตอนนั้น โอ้ เอา เอ้า ลืมเล็งเนาะ มันเลยไปเลยโดนอย่างนั้นเลย
動揺するなよ。
แต่มันก็โดนข้างหลังอยู่นิดนึงนะ นิดเดียวเอง เดี๋ยวเราไปดูกันใหม่สำหรับท่า3ปั๊บ เห็นไหม โดนข้างหลังนิดนึง แต่ถ้าเป็นข้างหลังที่ไกลๆ น่าจะไม่โดนนะ แต่สำหรับบางตัวมันทั่วแมป
その程度
โอ้
バカ。
ตัวนี้ก็เป็นดาวแดงไปแล้วนะสำหรับ อะไรวะเนี่ยเทสึกะเคนโช
所詮は人間の
แกชื่ออะไรวะ แต่เขาเป็นยูฮาบัตนะดับพันวิญญาณเราชื่ออะไรวะ ซังเงสึ ตอนนี้กลายเป็นดาวแดงไปแล้วนะสำหรับร่างหนุ่มนะฮะ การใส่ของฮะกับการลิงก์นะฮะก็ปกติ เดี๋ยวอันนี้ผมขอพูดเกี่ยวกับทำให้ตายก่อนเกี่ยวกับการเบิกเนตรนะก็ให้ใส่เป็น SP นะฮะ SP ถ้าเราชอบก็เบิกไปถึง10เลยแต่ผมยังเบิกไว้ที่9เพราะว่าไอ้คัมภีร์อันสุดท้ายมันค่อนข้างที่จะหายากเนาะ และเนื่องจากมันหายากผมเลยนิยมที่จะเอาไปใส่กับตัวที่ว่ามัน 5/5 ก่อน มันจะเพื่อที่เราจะได้เอา 5/5 นั้นเป็นดาวแดงนะฮะ การใส่ของของเขาก็จะไม่เหมือนกับของของยมทูตนะเพราะเขาเป็นเอสปาดา แต่ลิงก์ก็ปกติ สีเขียว เอสปาดาสีเขียวใส่ไปแนวทาง SP เอสปาดาสีเขียว ของผมเยอะฮะอันนี้สามารถเลือกได้ ก่อนเก็บอนุวิญญาณเนาะ อันนี้คือดีฮะไอยาชูกำลังเนี่ย แต่ข้อเสียคือลบเลือด 30% แล้วก็ความสามารถที่2ถ้าเป็นแรงดันวิญญาณจะดีมากครับ ช่วงดันผู้กันที่ผ่านมาเนี่ยถ้าได้ผู้กันเยอะก็เอาไปเบิกเนตรกันได้เลย เดี๋ยวนะผมขอเลื่อนหาหน่อย ของเยอะแต่มันมีแต่ของยมทูตไง ไม้เท้าอันนี้ก็ดีฮะ แล้วมันเป็นเอฟเฟกต์ที่ทำให้เราวิ่งเร็วแล้วมันสะดวกเราด้วยนะ อารันคาหรือเอสพาดา แต่ไม่มีแรงดันวิญญาณว่ะ อารันคาเอสปาดาแรงดันวิญญาณบวก 30% นี่ใส่เลย นะฮะ ต่อไปเป็นลิงก์ฮะ ริง เนื่องจากเขาก็เป็นตัวที่ ไม่ค่อยจะแรงสักเท่าไหร่นะ ก็ใส่ควบคู่ผมแนะนำให้ใส่ควบคู่นี่ก็คือ ลด cool time แล้วก็เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรงไปในตัวนะฮะ ลด cool time ถ้ามี 14% ก็ใส่ 14% ครับจะดีมาก นี่ไง 14% อันนี้เมื่อพลังกายเต็มอันนี้ ถ้าเลือดเขาลดแล้วเราก็ไม่เหมาะที่จะเล่นอ่ะ อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ดีอยู่ ความเสียหายถ้าโจมตีแรง 20 ลด cool time 10 ปึ๊บ อีกอันนึงก็เป็นลด cool time ถ้าโจมตีแรง 14 ก็ได้นะ ถ้าใครมีริงดีหรือว่ามีของดีก็จัดไปเลยนี่อันนี้อีกอันนึงฮะ นี่ก็ถือว่าดีฮะใส่แบบนี้ก็ถือว่าดี ได้ทั้งแรงแล้วก็ได้ทั้งลด cooldown ไปในตัว ก็จะบวกเพิ่มมาเยอะอยู่นะ โอ้แต่ถ้าผมมี ไอ้ของเอสปาด้าแรงๆนะน่าจะดีเลยแต่อันนี้ไม่มีอะนะบวกเพิ่มมาเยอะพอสมควรเลย โอเคครับยังไงก็ ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นแนวทางให้กับคนที่ชอบเล่นตัวอุลคิโอร่าร่างนี้นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ